นั่นแหละ อย่างเหตุการณ์เมื่อคืนก็ เอาตรงมันก็ไม่มีใครโอเคหรอก เข้าใจความรู้สึกอยู่ แต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันต่อไปก็ ฝาก บรรดาผู้จัดนะครับพี่ๆน้องๆผู้จัด ให้คอนแทคกับทาง ร้านทางอะไรเขาดีๆแล้วกัน แต่เห็น แล้วมันมันไม่มีความเป็นมืออาชีพอ่ะ เข้าใจอยู่เขาน่าจะเจอประสบการณ์น้อยอ่ะ อาจจะเป็นการมานานแต่คงไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าคนต่อแถว รอส่งรออะไรเยอะแยะ คงจะตกใจอ่ะ แต่การกระทำเอ้ย จริงๆก็น่าจะดูนะเป็น ไอ้ดื้อมันก็ตัวเล็กๆบางๆมันก็เป็นผู้หญิงเนาะ อ่อนโยนนิดนึง การหิ้วปีกลักษณะนั้นมันมันมันไม่ใช่บอกตรงมันมันไม่ใช่ ผมเห็นผมยังไม่โอเคเลย มืออาชีพเขาจะไม่ทำแบบนี้ฮะ คนที่เป็นมืออาชีพเขาจะไม่ทำแบบนี้ ตัวลอยเลยไอ้ดื้อ ไอ้ตัวลอยไม่เท่าไหร่ไอ้ไอ้ชน ดูแล้วกันเหวี่ยงเหวี่ยงไปชนกับไอ้ ธนดลธนดลหน้าเสีย ธนดลหน้าเสียเลยโดนกระแทกจากข้างหลังเฮ้ยปกติไม่เคยเจออย่างนี้อ่ะ เห็นแรงเหวี่ยงไปกระแทกธนดลแบบ หน้าเจือนเลยแล้วสักพักธนดลก็ยืนเดินประกบข้างหลัง แต่การลักษณะการหิ้วปีกอย่างนี้มัน มันรุนแรงเกินไปมันมัน มันแรงเกินไป เราไม่ได้อะไรหรอกแต่เราเราเห็นแล้วแบบเฮ้ย มันมันสมควรเหรอมันไม่สมควรจะ ต้องกันอะไรขนาดนั้นแต่เราก็ต้องเอาไป เรื่องของเรื่องอ่ะ มันก็ต้องไปอธิบายเขาบอกว่าใจเย็นนะครับ คือคือมาตรการการป้องกันอ่ะเข้าใจอยู่นะ ให้ให้ผู้ ผู้จัดอะไปคุยกับผู้จัดการเขา ให้กันบริเวณอย่างเงี้ยให้เดินสะดวกก็พอแล้ว เราไม่ได้ห่วงเนื้อห่วงตัวเราไม่ได้ซุปตาอะไรขนาดนั้น ถามว่าความรุนแรงที่ ที่โดนกระทำมันมัน มันมันน่าเกลียดอะ ตัวผมเองผมเองผมยังรับไม่ได้เลย เราไม่ได้ห่วงเนื้อห่วงตัวเราไม่ได้ซุปตาอะไรขนาดนั้น ถามว่าความรุนแรงที่ ที่โดนกระทำมันมัน มันมันน่าเกลียดอะ ตัวผมเองผมเองผมยังรับไม่ได้เลย ลูกสาวโดนเหวี่ยงขนาดนี้ไอ้ ขึ้นเลย เมื่อเช้าตื่นมาเห็นโอ้โหคนส่งมาเยอะมาก ขึ้นเหมือนกันเลยนะบอก แต่ในมองอีกมุมนึงก็คง มันก็คงไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะ คนที่รอส่ง เอฟ ซี รอส่ง น่าจะเยอะเมื่อคืนน่ะต่อแถวน่าจะเยอะ แล้วก็มีแต่สาวๆมีแต่ผู้หญิงอ่ะกล้าพูดได้เลยว่า ผู้หญิง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะที่รอส่งผู้ชายก็จะมีอยู่เป็นบางส่วนแต่ก็น่าจะน้อย มันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว คุณก็ต้องมองสถานการณ์เลยเอ้ย มี เอฟ ซี ผู้หญิงว่าเต็มที่กัน แตะไม้แตะมือถ่ายรูปนิดหน่อย เขาไม่ฉุดกระชากลากถูกันหรอก แต่เองอะเป็นฉุดกระชากลากถูเกินไปเหวี่ยงเกินไป แรงแรงแรงใช้คำว่าแรง ยิ่งการช้อนใต้ปีก ผู้หญิงอะเนาะ ไอ้ดื้อใช่เองอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่ความรุนแรงที่เองเหวี่ยงเข้าไปนะมัน มองแล้วมันมันมันไม่โอเคอะ เด็กตัวเล็กๆเอง ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเข้าใจสถานการณ์ช่วงนี้เพราะว่า อ่าผับบาร์เขาไม่ได้ไปจ้างหรอกครับ ส่วนมากก็เป็น เอฟ ซี นี่แหละ เอฟ ซี ไปจ้างแล้วก็ไปเช่าสถานที่อะไรเงี้ย คนผู้จัดก็ต้องไปคุยกับทางร้านเนาะ ต้องไปคุยกับทางร้านต้องไปอธิบายเขาว่าเออ เออเดี๋ยวจะมีการส่งศิลปินนะคะ ส่งศิลปินนะครับ คือเหตุการณ์ขนาด sound check อะ บางสถานที่เขายังไม่เคยเห็นเลย เขาก็ยังงงอ่ะปาต่อไปพี่โลกเหมือนกัน เขาตกใจว่าทำไม คนมาดู sound check บ้าอะไรขนาดนี้เต็มร้านอ่ะ แล้วมันทุกวันนี้มันไม่มีศิลปินที่ไหนแล้วครับที่เข้าไป sound check แล้ว ร้านปล่อยให้ศิลปินเข้าไปอ่ะ ไอ้ปล่อยให้ เอฟ ซี เข้าไปดูตอน ช่วง sound check เพราะว่าช่วงเล่นคอนเสิร์ตอ่ะเขาจะ เขากังวลว่าเอ้ยมาเจอตอน sound check แล้ว ตอนคอนเสิร์ตเขาจะมาเหรอเขาจะมาซื้อจะมาจะมาเที่ยวเหรอ เขาห่วงเขากังวลเรื่องนี้พวกผับบาร์ ห่วงเขากังวลเรื่องนี้พวกผับบาร์ เขาน่าจะไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไอ้ ไอ้เจ้ากาดคนเนี้ย มันก็เลยโชว์พาวนิดนึง สาวเยอะด้วย ไอ้เวรเนี่ย เปียงลูกแสลง ยังไอ้ดื้อซะแบบโอ้โห แรงไปนิดแรงไปนิด ภาพมันออกมาแบบน่าเกลียดอะ <laughs> ไปช้อนใต้หิ้วปีกกันนี้มัน มันไม่ใช่อ่ะ การ save ศิลปินมันก็ มันก็การ save ศิลปินเราเข้าใจอยู่นะแต่มันเกินเกินกว่าเหตุไปนิดนึง ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับไม่ต้องคอมเมนต์มาเยอะเด้อ
นี่แหละทุกคน เฮียสุทินพูดดีมาก แกแบบ แกเป็นห่วงมากไอ้ดื้อกับไอ้แสบของแก แล้วแบบยิ่งใครมาแตะไอ้ดื้อของแกนี่นะ แกแบบ สู้ตายเลยอะ พวกเราเหมือนกัน ใครมาแตะสองคนเนี้ย สู้ตาย เถียงอะ <laughs> เออ กูสู้ด้วยแรงไม่ได้ กูเถียงอะเออ เถียงทันกูไหมอะไรอย่างงี้ ใครมาทำไอ้ดื้อกับไอ้แสบเราอะ เอาดิ มึงเข้ามาเลย มึงก็มา หนึ่งในนั้นก็มีฉันอยู่ในนั้นน่ะ อะไรอย่างงี้นะ บุ๋มนะ อันนี้บุ๋มนะ คือแบบบุ๋มก็ยังออกจาก จากคลิปพวกนี้ไม่ได้เลย ด้วยแบบไปดูวนดูเห็นสีหน้าน้อง เห็นแบบอะไรน้อง เหมือนที่เฮียพูดแหละ น้องตกใจแล้วก็ไม่เคยเจอสถานการณ์อะไรแบบนี้ไง ด้วยตัวนุกเองนุกก็ไม่เคยเจอ จะว่านุกเขาไม่นี่เขาก็ช่วยพยายามจะบังบังแบบพอ พอปลายชนปุ๊บใช่ไหมละ เอ่อกาดลากปุ๊บปลายชน นุกก็พยายามเข้าแทรก นุกเขาก็เข้าแทรก เข้าแทรกระหว่างกาดกับ กับปลายนะ เข้าแทรกอยู่กั้นกลางอะไรอย่างเงี้ย ตอนจะขึ้นรถอ่ะ น้องก็พยายามเข้าแทรกอยู่ อืม มันจะมีอยู่ เอ่อ ช่วงหนึ่งที่น้องเข้าแทรก พอเห็นลากปุ๊บแล้วปลายหันมามองนุก นุกก็แบบนั่นแหละ น้องช่วยน้องเซฟกัน น้องช่วยกันทุกคน พี่ป๊อปเขาก็พยายาม เพราะพี่ป๊อปอยู่ข้างหลังมันมีอีกสองคนบังอยู่ พี่ป๊อปก็ยื่นมือเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ทะเลาะกับเมียแน่เลยไอ้กาดคนเนี้ย หรือไม่กินข้าว กินอะไรเนี่ย เอาละ พอมาถึงบ้านแล้วเริ่มขึ้นแล้ว ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ดี เขากำลังจัดการอยู่ทุกคน ผู้จัด พี่เป้เขาก็จัดการอยู่ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเขาก็คงแถลงข่าว เดี๋ยวเขาก็คงออกมาพูด พวกเราใจเย็นๆ พวกเราใจเย็นๆ ใจเย็นๆไว้นะพวกเราอ่ะ อย่า อย่าอะไรนะ ใจเย็นๆ ใจให้ใจเย็นเหมือนบุ๋มเนี่ย ทุกคนอย่า อะไรเด็ดขาดใจเย็นๆไว้ เข้าใจไหม ใจเย็นๆ